สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่จากโลกดีไซน์มาคุยกันค่ะ งาน Config สองพันยี่สิบห้า ของ Figma ที่เพิ่งจบไป มีอัปเดตใหม่ๆ เอ่อ เยอะมากเลย
ใช่ครับ ร้อนๆเลย
ใช่ค่ะ เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาจากบล็อกจากหน้าช่วยเหลือของ Figma เองเลย วันนี้เลยอยากจะมาชวนคุยเจาะลึกกันง่าย ๆ ค่ะว่า พวกเครื่องมือใหม่ๆ อย่าง Figma Make Site Grid Draw แล้วก็ Buzz เนี่ย มันคืออะไร ทำงานยังไง แล้วมันจะช่วยเราได้แค่ไหน
ครับผม
คือดูแล้ว Figma เขาเอ่อขยายขอบเขตคำว่าดีไซน์ไปไกลกว่าเดิมมาก ๆ เลยนะคะ
จริงครับ น่าติดตามมาก
โอเค งั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกที่คนพูดถึงเยอะๆ ก่อนเลย Figma Make ค่ะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น เอ ไอ ใช่ไหมคะ ที่แบบว่าช่วยเปลี่ยนดีไซน์ของเราให้เป็น Prototype หรือเป็นเว็บแอปได้เลย แค่เราพิมพ์บอกไป
ใช่ครับ พิมพ์เป็น prompt เข้าไป หรือจะแนบไฟล์ Figma หรือรูปก็ได้นะเอ่อจุดเด่นคือ เอ ไอ มันพยายามจะเข้าใจดีไซน์เดิมเรา แล้วก็สร้างเป็น Interaction ให้ โดยที่หน้าตายังใกล้เคียงของเดิม
โอ้โห เหมือนคุยกับ เอ ไอ ให้ช่วยทำเว็บจากดีไซน์เราเลย
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ทำงานร่วมกันได้แบบ Real Time แชร์ preview ก็ง่าย แต่ว่าเออตอนนี้ยังเป็น beta นะครับสำหรับคนที่จ่ายเงินใช้ Figma อยู่
อ๋อ ค่ะ
ครับ คือหัวใจหลักๆ เลยก็น่าจะเป็นเรื่องความสามารถในการแปลงดีไซน์เป็นโค้ดนี่แหละครับ ที่มันยังดูถูกต้องตามดีไซน์อยู่
งั้นคนใช้ฟรีก็อาจจะต้องรอก่อนเนาะ
ณ ตอนนี้ข้อมูลเป็นแบบนั้นครับ แต่ก็น่าสนใจมากว่า เอ ไอ จะมาช่วยตรงนี้ได้ขนาดไหน
ค่ะ มาต่อกันที่ตัวถัดมา Figma Sites อันนี้ก็น่าจะถูกใจหลายคนนะคะ เพราะมันให้เราออกแบบแล้วก็เอ่อกด Publish เว็บไซต์ได้จาก Figma เลย ไม่ต้องไปใช้แอปอื่น
ใช่ใช่ครับ อันนี้คนเรียกร้องเยอะมากไอ้เรื่องคลิกเดียว Publish เนี่ย เหมือนกับว่าใช้ Figma ที่คุ้นๆกันอยู่นี่แหละ แต่ออกมาเป็นเว็บจริงได้เลย
แล้วฟีเจอร์อื่นๆล่ะคะ มีอะไรเด่นๆบ้าง
ก็มีครบเลยครับ พวก responsive ก็ใช้ auto layout grid ตัวใหม่ที่เดี๋ยวเราจะคุยกัน มี breakpoints สร้าง components ใช้ซ้ำได้เหมือนเดิม แล้วเขาก็บอกว่าจะมี ซี เอ็ม เอส ตามมาด้วยนะ
ซี เอ็ม เอส นี่คือระบบจัดการเนื้อหาเว็บใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แบบว่าใส่เนื้อหาอัปเดตข้อมูลเว็บได้ง่าย ๆ อ่าครับ แล้ว Site Kit ยังยังต่อกับ Make ได้ด้วยนะ เอาไว้ทำแอนิเมชันอะไรพวกนี้
อืม ครบวงจรเลย
ครับ เหมือนเขาพยายามจะรวมทุกอย่างตั้งแต่ออกแบบจนเว็บขึ้นจริง ให้อยู่ใน Figma ที่เดียวเลย
พูดถึง Grid พอดีเลยค่ะ มาดูตัวนี้กันต่อเลย Grid นี่คือ Layout แบบใหม่ใช่ไหมคะ ต่างจาก Auto Layout ยังไงเอ่ย
อ๋อ ครับ ตัว Auto Layout เดิมมันจะเหมือน Flexbox ในโค้ด คือจัดเรียงของตามแนวเดียว ไม่แถวแนวนอน ก็คอลัมน์แนวตั้ง เป็นหนึ่งมิติ แต่ Grid เนี่ยมันเป็น สอง มิติครับ คือเราคุมได้ทั้งแถวทั้งคอลัมน์พร้อมกันเลย เหมือน ซี เอส เอส Grid
อ่า เหมือนตารางที่เราวางของตรงไหนก็ได้อิสระขึ้น
ใช่ครับ วางคอมหลาย ๆ ช่องก็ได้จัดอะไรซับซ้อนซ้ำซ้อนได้ง่ายขึ้นเยอะเลย เวลาเราย่อขยายเฟรมก็เห็นภาพ responsive ได้ชัดขึ้นด้วย
แต่ก็ยังไม่เหมือน ซี เอส เอส Grid เป๊ะๆใช่ไหมคะ เห็นว่ามีข้อจำกัดอยู่
ถูกต้องครับ คือแนวคิดมันอิงกัน แต่ใน Figma ตอนนี้อาจจะยังเอ่อไม่ได้รองรับทุกอย่างเท่า ซี เอส เอส จริง ๆ เช่นพวกหน่วย FR ที่มันยืดหยุ่นมาก ๆ หรือการปรับขนาดตามเนื้อหาบางแบบก็ยังทำไม่ได้เท่า
อ๋อค่ะ
ตรงนี้ดีไซเนอร์อาจจะต้องเข้าใจ ซี เอส เอส Grid พื้นฐานไว้หน่อยก็จะดีครับ เวลาคุยกับ Developer จะได้เข้าใจตรงกันมากขึ้นว่า เออ ใน Figma เห็นแบบนี้ แต่พอไปเขียนโค้ดจริง ๆ มันอาจจะต้องปรับนิดหน่อยนะ อะไรแบบนี้ครับ
ก็ต้องเรียนรู้เพิ่มกันไป แต่ก็น่าจะทำให้งานละเอียดขึ้นนะคะ
ครับผมเพิ่มพลังให้ดีไซเนอร์แต่ก็ต้องเข้าใจหลักการมันมากขึ้นด้วย
ถัดไปเป็นเรื่องการวาดวาดบ้าง Figma Draw ค่ะ อันนี้เหมือนยกเครื่องครั้งใหญ่เลย
ใช่ครับ เป็นการอัปเกรดเครื่องมือวาดเวกเตอร์ครั้งใหญ่เลย
อย่างเช่นอะไรบ้างค่ะ
เอ่อเลือกแก้จุดเวกเตอร์หลาย ๆ จุดพร้อมกันได้แล้ว มีShape Builder คล้าย ๆ โปรแกรม Illustrator เอาไว้รวมตัดรูปทรงต่าง
อ๋อ ดีเลยค่ะ ปกติต้องทำในโปรแกรมอื่นแล้วค่อยเอาเข้ามา
ๆ ใช่ครับ แล้วก็มีทำ pattern ได้ วาง text ตาม path หรือตามเส้นโค้งได้แล้ว มีเอฟเฟกต์ใหม่ ๆ ด้วยไหมพวกเส้น Dynamic ใส่ Texture ใส่ Noise ทำ Progressive Blur อะไรพวกนี้
โห เยอะเลยนะคะ
ครับ เป้าหมายเขาชัดเจนคืออยากให้เราสร้างงานภาพ สร้าง Illustration หรือวาดอะไรอิสระๆใน Figma ได้เลย ไม่ต้องสลับแอปไปมาบ่อยๆ ช่วยให้สร้างสรรค์งานได้มากขึ้นครับ
เหมือนลดขั้นตอนลดกำแพงระหว่างไอเดียกับการลงมือทำนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
และตัวสุดท้ายค่ะ Figma Buzz ตัวนี้เหมือนเป็นพื้นที่ใหม่เลยใช่ไหมคะ เน้นไปที่ทีมอื่นที่ไม่ใช่ดีไซเนอร์โดยตรง
ใช่ครับ หลักๆ คือทำมาเพื่อทีม Marketing หรือทีมอื่น ๆ ที่ต้องสร้าง Asset เยอะ ๆ เช่น รูปสำหรับโซเชียลมีเดีย แบนเนอร์โฆษณา สื่อในงานอีเวนต์อะไรพวกนี้ครับ
แล้วมันทำงานยังไงคะ
คือทีมดีไซน์จะสร้างเทมเพลตเตรียมไว้ให้ครับ แล้วทีม Marketing ก็เอาเทมเพลตนี้ไปใช้สร้าง Asset ต่อได้เลย อาจจะแค่เปลี่ยนข้อความเปลี่ยนรูปภาพนิดหน่อย
อ๋อ ดีไซเนอร์คุมดีไซน์หลักไว้แล้วให้ทีมอื่นไปปรับแก้เนื้อหาเองได้
ใช่ครับ ดีไซเนอร์สามารถล็อกส่วนที่ไม่ต้องการให้แก้ในเทมเพลตได้ด้วยนะทำให้แบรนด์ยังคงมีความสอดคล้องกันอยู่ แล้วก็มี เอ ไอ ช่วยด้วยครับ ช่วยสร้างรูปแต่งรูป ปรับโทนข้อความให้เข้ากับแบรนด์
มี เอ ไอ ช่วยอีกแล้ว
ครับผม แล้วก็มี Grid View ให้ดูภาพรวม Asset ทั้งแคมเปญได้ด้วย ที่น่าสนใจคือเขามี license แบบใหม่เรียกว่า Content Seed ให้ทีม Marketing โดยเฉพาะเลย ไม่ต้องซื้อ License Designer เต็ม ๆ ครับ
อันนี้แก้ปัญหาคลาสสิกเลยนะคะ เรื่องดีไซเนอร์เป็นคอขวดเวลาทีมอื่นต้องการ asset ด่วนๆ
ใช่เลยครับ ช่วยให้ Marketing ทำงานได้เร็วขึ้นเยอะ โดยที่แบรนด์ไม่เพี้ยนด้วย
หูฟังทั้งหมดแล้ว อัปเดตครั้งนี้ของ Figma นี่คือ เยอะและเปลี่ยนวิธีการทำงานไปพอสมควรเลยนะคะ สรุปแล้วเหมือนเขากำลังจะบอกว่าการออกแบบมันไม่ใช่แค่หน้าตาสวยๆแล้ว แต่คือทั้งกระบวนการเลย ตั้งแต่คิดไอเดียเร็วๆ ด้วย Make วาดด้วย Draw วางโครงสร้างด้วย Grid ทำเว็บจริงด้วย Site ไปจนถึงส่งต่อให้ทีมอื่นใช้ด้วย Buzz
ครับ ทุกอย่างเชื่อมกันในแพลตฟอร์มเดียวเลย
มันทำให้เห็นภาพรวมมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วมันก็มีคำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า พอเครื่องมือมันทำให้เส้นแบ่งระหว่างดีไซน์โค้ด การตลาดหรือคอนเทนต์มันจางลงเรื่อยๆ แบบนี้ บทบาทของดีไซเนอร์เราๆเนี่ยจะเปลี่ยนไปไหมในอนาคต
อืม น่าคิดค่ะ
ครับ แล้วทักษะอะไรใหม่ๆ หรือวิธีการทำงานร่วมกับทีมอื่นแบบไหน ที่มันจะจำเป็นมากขึ้น เมื่อแพลตฟอร์มเดียวมันเริ่มทำได้ครอบคลุมหลายอย่างขนาดนี้ อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อครับ